เพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับวันนี้นะครับผมมาแชร์เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเห็ดบดหรือเห็ดลมหรือเห็ดกระด้างนะครับ ส่วนเห็ดบดแล้วก็เห็ดกระด้างจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับถ้าเกิดลักษณะของเห็ด บดนะครับเพื่อนๆจะมีลักษณะที่เป็นดอกเล็กๆอย่างนี้นะครับอายุตั้งแต่เปิดก้อนออกมานะครับเขาเริ่มแตกเป็นตุ่มเล็กๆก็จะขึ้นมาใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับส่วนตัวนี้จะเริ่มเป็นเห็ดกระด้างนะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณห้าวันนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่มใหญ่ เป็นเห็ดที่ ก้อนเดียวกันนะครับแต่มีชื่อเรียกสองชื่อนะครับส่วนความนิยมก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ทำกับข้าวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะเสนอคอนเทนต์ว่า ถ้าเราเลี้ยงเห็ดบดหนึ่งก้อนจะเอามาชั่งกิโลแล้วหนึ่งก้อนเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณ ถึงขีดหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเห็ดบดหรือเห็ดกระด้าง จะเป็นเห็ดที่ค่อนข้างที่ปราบเซียนนะครับสำหรับคนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเห็ดนะครับจะปลูกยากมากเลยนะครับในตัวนี้หลายๆโรงเรือนที่ได้ไปศึกษามาประมาณ สามสี่ โรงเรือนที่ได้ไปมาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเห็ดตัวเนี้ยเป็นเห็ดที่ปลูกยากมากจะขาดทุนมากนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะเอาไปเลี้ยงหรือนำไปศึกษาอยากให้ท่านลองตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับจะได้ไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนเป็นการเรียนรู้เขาก่อนที่เราจะ ดำเนินธุรกิจนะครับเพื่อนๆส่วน การบ่มก้อนนะครับแล้วก็ก้อนเสียนะครับผมจะขออธิบายจากคนที่ผมไปอบรมนะครับไม่ใช่เป็นความรู้ส่วนตัวที่ผม ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนมานะครับได้สอบถามดูว่าส่วนมากนะครับเชื้อจะมีลักษณะที่เป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับจะค่อย จะเริ่มออกไม่ดีนะครับเริ่มสีดำๆแล้วก็แซมสีขาวๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเน่าแล้วนะครับ เสี่ยงกับการที่ว่าเราเอาไปปนกับเชื้อดีนะครับไม่ว่าพวกไรพวกเชื้อราต่างๆก็จะเข้าไปปนเปื้อนกันนะครับ มักจะทำให้ส่วนใหญ่เสีย เสียตามกันไปด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะ เริ่มที่จะเริ่ม แตกออกแล้วนะครับเนื่องจากเขายังไม่โดนลมนะครับในเชื้อเห็ดที่เป็นสปอร์ของเห็ดอยู่เขาจะยังไม่โดนลมถ้าเกิดว่าเราเปิดให้โดนลมโดนออกซิเจนพวกเนี้ยเขาจะเริ่มทำปฏิกิริยา ดูดอาหารแล้วก็ออกมาเป็นดอกให้เราเห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนการบ่มของก้อนนะครับการนึ่งการนึ่งของเขาเนี่ยจะนึ่ง มากกว่าปกตินะครับปกติเห็ดนางฟ้าเห็ดบดอะไรพวกเห็ดนางฟ้าเห็ด ที่ผมเอามาเลี้ยงแฮงโกลี่พวกเนี้ย จะใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงแต่ตัวเนี้ยจะนึ่งอยู่ประมาณหกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ หากว่าเริ่มแตกเป็นตุ่มอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เราเริ่มเปิดหน้านะครับเปิดหน้าโดยใช้มีด เราจะใช้มีดนะครับ มีดนี่ถ้าจะให้ดีนะครับ เพื่อนๆเราก็ ใช้แอลกอฮอล์ เช็ดก่อนนะครับ แล้วปล่อยให้แห้ง เราใช้แอลกอฮอล์ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ผสมสำลีนะครับ ไอเป็นแอลกอฮอล์ที่ผสมสำลีที่เขาเรียกแอลกอฮอล์บอลนะครับ เช็ดก่อน แล้วก็ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยมาเช็ดนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ การเปิดออกก็แค่เอาถุงออกนะครับ เราจะแค่เอาถุงตัวนี้ออก แต่ว่าอย่าไปปาดโดน ส่วนตัวที่เป็น ตุ่มเห็ดนะครับ ตุ่มเห็ดเราอย่าไปปาดโดนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ฉีกออก อุณหภูมินะครับ ของเห็ดตัวนี้จะชอบอุณหภูมิอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศานะครับ ในการบ่มก้อนแล้วก็ในการเลี้ยงดอก ก็จะอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับ จะเป็นเห็ดตระกูลร้อนชื้นนะครับ ความชื้นอยู่ประมาณ แปดสิบ องศานะแทนความชื้นอยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ ความชื้นของในของโรงเรือน นี่นะครับ หลังที่เราเปิดก้อนออกเสร็จปุ๊บ เราก็ ฉีดน้ำ ลดนี่นะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่ผมทำในกรณีนี้ก็คือเป็นการประยุกต์นะครับ ส่วนมากเลยเขาจะเปิดตรงนี้นะครับ โดยการดึงออก ดึงตัวนี้ออก แล้วก็ดึงตัวนี้เรียกคอขวด ดึงคอขวดออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มเปิด ตัวนี้ แต่ที่ผมทำในกรณีนี้ก็คือว่าเป็นการประยุกต์ว่าตัวนี้ก็คือเขาไม่ออกละ ก็คือมีค่อนข้างที่เป็นเชื้อเสียเชื้อดำไม่ควรที่จะเอาไว้ในโรงเรือนนะครับ แต่เราสามารถที่จะเอาไปแยกในส่วนที่เสียต่างๆนะครับ อาจจะมีสักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสียแล้วก็มาแยกคัดอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับสำหรับเชื้อที่เสียก็ทำให้เราขาดทุนน้อยลงนะครับ ยังยังได้อยู่นะครับ ที่เอาออกมาอยู่เนี่ยผ่านไปประมาณสักสามวันก็จะเริ่ม แตก มาเป็นก้อนเชื้อเห็ดแบบนี้ให้เราดูนะครับ ส่วนการแตกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอามาชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ส่วนการตัดนะครับจะไม่เหมือนกับการตัดเห็ดฟาง เห็ดฟางจะเน้นบิดคอขวดขึ้นลงล่างซ้ายขวาแล้วดึงออกมา เห็ดตัวนี้เห็ดบดนี่จะชอบจะ ใช้วิธีการตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ อาจจะไม่สะอาดหรือถูกหลักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะ ใช้การตัดบริเวณช่วงนี้นะครับ ตัดออก เดี๋ยวผมจะตัดออกก่อนนะครับ จะมีการตัดแล้วก็มีการแต่งแต่งก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง กดดูนะครับรีเซ็ตเครื่อง ตาชั่งดิจิตอลตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำนะครับแต่ว่าน้ำหนักอย่าให้เกินหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าเกินหนึ่งกิโลไปแล้วเครื่องค่อนข้างที่จะ error นะครับ สำหรับใช้ชั่งสารเคมีในแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้นะครับ ส่วน ตาชั่งสี่ตำแหน่งจะใช้เกี่ยวกับการทำหัวเชื้อเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับเป็น ตัวแม่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่ เนื่องจากที่ผมทำอย่างนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะดูใน YouTube นะครับก็คือยังไม่มีใครทำออกมานะครับแล้วผมก็อยากรู้พอดีมันมีข้อมูลที่ผมเห็นอยู่แล้วผมก็เลยนำออกมาว่า หนึ่งก้อนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การเก็บหนึ่งก้อนนะครับเดือนหนึ่งจะเก็บได้ประมาณสองครั้งนะครับสำหรับอุณหภูมิที่ดีนะครับถ้าถ้าอุณหภูมิที่ไม่ดีไม่ถึง สามสิบห้า สี่สิบ องศาหรือความชื้น แปดสิบ องศาก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละครั้งเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง กรัม อ่าสี่ สี่สิบสองกรัมนะครับ สี่สิบสองกรัม ก็ ยังไม่ถึงขีดใช่ไหมครับ อ่าน้ำหนักก็จะยังไม่ถึงขีดนะครับ ก็ตีไปเลยว่าร้อยกรัมหนึ่งขีดพันกรัมหนึ่งกิโลนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งขีดนะครับ สำหรับตัวนี้แล้วท่านก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่า ได้อยู่ประมาณถ้าสมมุติว่าห้าร้อยกรัมก็อยู่ประมาณครึ่งขีดก็ตีไปว่าสองก้อน สองก้อนเท่ากับหนึ่งขีดนะครับเราสามารถที่จะเอาไปคำนวณโรงเรือนได้นะครับว่าเราจะใช้คนโรงเรือนกว้างยาวเท่าไหร่ต่อ ต่อที่เราจะเอาไปส่งตลาดหรือบริโภคนะครับ สำหรับการสร้างโรงเรือนเกี่ยวกับเห็ดตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับผมหวาย LAB สิบสาม ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ